เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ กับปิกอัพคันใหม่จากค่ายโตโยต้าอย่างเจ้า ไอ เอ็ม วี Zero หรือ All New Hilux CHAMP หลังจากใช้เมืองไทยเป็นสถานที่เปิดตัวต้นแบบ ล่าสุดไทยเป็นชาติแรกในโลก ที่จะได้สัมผัสเวอร์ชั่นขายจริงของโมเดลดังกล่าว โดยเน้นการใช้งานเชิงพาณิชย์ ที่มีการศึกษาและพัฒนาตามการใช้งานของคนไทย ทำให้ตัวรถมีความหลากหลายในการปรับแต่ง มีให้เลือกทั้งกระบะช่วงสั้นและช่วงยาว เครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน เปิดราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ เริ่มต้น สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนนานสูงสุด เก้า ปี หรือ หนึ่งร้อยแปด เดือน Toyota Hilux CHAMP กระบะที่เน้นให้ลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้อย่างง่าย ด้วยราคาถูกกว่ากระบะตอนเดียวทั่วไป มีการติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกเท่าที่จำเป็น ลดต้นทุนบางส่วนเพื่อคุมไม่ให้ราคาแพงเกินไป แต่ยังคงไว้ซึ่งการรักษาคุณภาพและมาตรฐาน ทั้งการใช้งานและความปลอดภัย โดยตัวรถจะใช้พื้นฐานมาจาก Toyota Revo มีให้เลือกทั้งฐานล้อสั้นและฐานล้อยาว ทั้งมีกระบะและไม่มีกระบะ ซึ่งรุ่นที่มีกระบะจะสามารถเปิดได้ สาม ทาง และไม่มีซุ้มล้อ มีการตัดท่อแข็งน้ำมันเชื้อเพลิงให้สั้นลง เพิ่มท่อที่เป็นยางให้ยาวมากขึ้น เพื่อการดัดแปลงในส่วนท้ายทำได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ทั้งยังปรับจุดยึดโช้คอัพด้านหลังใหม่ ให้อยู่ในตำแหน่งต่ำกว่าแชสซี เพื่อการปรับแต่งกระบะท้ายได้อย่างเต็มที่ ปรับแรกพวงมาลัยใหม่ มาพร้อมวงเลี้ยวแคบกว่าเดิม ซึ่งติดตั้งล้อกระทะเหล็กขนาด สิบสี่ นิ้ว เบรกหน้าดิสหลังดรัม ในรุ่นฐานล้อสั้นมีวงเลี้ยว สี่จุดเก้า เมตร ฐานล้อยาววงเลี้ยว ห้าจุดสี่ เมตร และด้วยความที่เป็นรถเน้นการใช้งาน สามารถปรับแต่งตัวรถได้อย่างหลากหลาย โตโยต้าจึงเพิ่มจุดติดตั้งอุปกรณ์เสริมหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นในกระบะท้ายและบนหลังคา สามารถต่อเติมอุปกรณ์ได้อย่างง่าย ในส่วนขุมพลังมีทั้งดีเซลและเบนซิน เริ่มจากเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด ส่วนเกียร์ออโต้ หก สปีด จะมีแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร ต่อมาจะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน พิกัด สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร พร้อมเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด และเบนซินขนาด สองจุดเจ็ด ลิตร แรงม้า หนึ่งร้อยหกสิบหก ตัว แรงบิด สองร้อยสี่สิบห้า นิวตันเมตร พร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด ทุกรุ่นจะเป็นตัวขับเคลื่อน สอง ล้อ สำหรับการออกแบบภายนอกจะเน้นทรงเหลี่ยม ไฟหน้าธรรมดาฮาโลเจน บางรุ่นจะได้ แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ กันชนหน้าแยกได้ สาม ชิ้น เพื่อง่ายต่อการซ่อมเมื่อมีความเสียหาย ทั้งยังช่วยลดต้นทุนในการซ่อมแซมอีกด้วย ภายในห้องโดยสารมาในแนวเหลี่ยมเช่นกัน คอนโซลหน้าเน้นช่องวางของ ไม่มีหน้าจอความบันเทิงนะครับ แต่มีลำโพงให้ สอง ตัว มีเสาอากาศ และระบบ T-Connect ระบบแอร์ธรรมดา มาตรวัดและพวงมาลัยจาก Toyota Revo แต่ไม่มีวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ พื้นที่ภายในกว้างขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เบาะนั่งปรับเลื่อนได้ กระจกหน้าต่างมือหมุนและปรับไฟฟ้าให้เลือก และมีกระจกมองหลังตัดแสง ความปลอดภัยมีแบบพื้นฐาน คือได้ถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง จุด เบรก เอ บี เอส และ อี บี ดี ในส่วนราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการ เริ่มต้น สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท นอกจากนี้ โตโยต้ายังมี partner ในการปรับแต่งตัวรถตามการใช้งานในรูปแบบต่างๆ โดยตั้งเป้าการขาย หนึ่งพันห้าร้อย คันต่อเดือน ส่งมอบเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ ทุกคนคิดอย่างไรคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ